พอแล้วน้องพอแล้วสองนาทีไม่ทันแล้วน้องไม่ทันละ
พอแล้วสู้ไม่ได้เลย
เรารวมรวมรวมเงินกันเรารวมเงินกันดีกว่า
เดี๋ยวรอไปรอไปเซิร์ฟหลักก่อนพี่
ใช่เราต้องเราต้องมา
ต้องรอหลังเซิร์ฟดี
ใช่เราเราต้องมาดูกันที่ว่าเงินเราครบสิบล้านไหมณตอนนี้
ส่งครบน่าจะครบนะครับ
ไปช่วยล้านหนึ่งนะ
ก็ลองรวมกันดิมีเท่าไหร่
ต้องไปลงเซิร์ฟหลักวะ
ไม่ไม่จำเป็นแค่นับไว้ว่าเงินตอนนี้มีเท่าไหร่นั่นแหละแล้วก็เอาเอาไปจ่ายเขา
กว่าจะเข้าเซิร์ฟหลักได้รวมไปเลยเซิร์ฟเนี้ยเซิร์ฟไหนเหมือนกันแหละรวมเถอะ
ใช่ใช่เราแค่รวมรวมได้รวมได้มันไม่ได้มีมันไม่ได้เกี่ยวกับ
ที่ผมมีสองจุดห้า
รวมมาที่กูเดี๋ยวปะสิบสี่เลขสิบสี่รวมปะ
ใครที่จะส่งเป็นเศษมาส่งให้พี่โนก่อนแล้วให้พี่โนเช็คก่อน
นี่นะล้านหนึ่งนะ
อ่า
ส่งในส่งในเซิร์ฟนี้ได้เลยครับ
มาเช็คชื่อเลย
พี่โนเลขอะไรครับพี่
ใครส่งเท่าไหร่บอกด้วย
สองแปดห้าแจ้งชื่อมาด้วย
สองแปดห้า
ทีละคน
อ่ะเอาก่อนเลยครับ
ทีละคนทีละคน
จุกหยิบโทรศัพท์ทำไม
ไอ้ไทยครับไอ้ไทยแดงมารู
เช็คเงินหรือเช็คดวง
นะไทยแสนสี่แสนห้า
วันนี้มี ดวงหรือ
ครับผม
ดวงดีดวงร้าย
ผมส่งที่บอสแล้วนะครับ
ไอ้โชคทำอะไรอ่านเกมดีๆ
แล้วใคร
ไม่ใช่พูดมั่ว
ใครโอนหมื่นห้า
มันจะทำให้ทีมไฟเสียจำไว้โชค
ผมผมโอนไปแสนห้าครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ไอ้โชคมันอยู่ปะ
ไม่อยู่
จุกจุกแสนห้า
ใช่ครับเริ่มหมื่นห้าผมด้วยผมโอนผิด
เลขสิบสี่นะไอ้จุกไม่มีตังค์เลยเหรอ
อยากอยู่บ้านใหม่แล้วว่าอยาก
ผมส่ง
เตียงใหม่
ผมส่งเมื่อวานไปแสนหนึ่งครับ
สองแปดห้า
ส่งใครนะ
จอยครับส่งส่งพี่ส่งไปเมื่อวานแสนหนึ่งครับเป็นสองแสนห้าตอนเนี้ย
หยอยหยอยสองแสนเก้า
สองแปดห้าป่ะพี่เลขพี่อ่ะ
กลัวกลัวครับพี่
ไม่ต้องรีบมันยังไม่ดีหรอก
วันนี้กูไม่เห็นหน้าไอ้พิงแล้วกูไม่เห็นหน้าไอ้พิง
หยอยสองแสนเก้าของพี่เลขสองแปดห้า
พิงมาแล้วนี่พิงมาแล้วพอสอ่ะ
มาครับครูพิงมา
กลัวกลัวไปแล้วนะครับพี่
โอเคกลัวสี่แสนห้าครับ
กูบอกแล้วนะกูไม่ให้โอกาสใครแล้วนะ
เราได้เท่าไหร่อุ้ยได้ที่สูงอยู่นะเราได้หนึ่งสอง
ที่ห้า
สามสี่ห้าที่ห้าโอ้ได้ตั้งกี่แต้มหนึ่งแต้มเหมือนกัน
พี่โนเลขอะไรครับพี่
สองแปดห้าครับ
ถึงโยขาดอีกสามล้านอยู่กับพี่โนเท่าไหร่
สักครู่ครับยังไม่ครบอ่าเต๋ยสี่แสนห้าโอเคครับ
ไอ้โชคทีหลังไม่รู้ที่อะไรอย่าพูดนะกูบอกไว้ก่อน
แล้วก็มีเงินสดนะครับ
ได้ยินปะ อ้าวไอ้เฮียนี่ไม่ได้ยินเหรอ
โชคได้ยินไหม
ดีนะครับ
แวร์สามแสน
พยายามอ่านเกมไม่
พี่สมอีกแสนหนึ่งแล้วก็ในตัวอีกห้าหมื่นนะพี่เนี่ย
ขาดอะ
เช็คเช็ค
สี่แสนห้า
โอเคโอเคโอเค
อะไรอะน้อง
ใครยังไม่ได้ส่งอีกอะ
เดี๋ยวผมบินกลับก่อนครับลุงสวัสดีครับ
ได้ครับเจอกัน
โอ้ยขอบคุณครับ
เจอกันพี่
ขอบคุณครับ
เจอกัน
ครับขอบคุณมาก
ครับป้าเต๋อดีครับ
ไปตึงได้ครับ
อ่ะคนต่อไปมาสองแปดห้าสองแปดห้า
อยู่กับพี่นนท์เท่าไหร่
ตอนนี้สามสามล้านประมาณสามล้านสองครับ
ใครมาไม่ตรงเวลากูพูดไว้แล้วนะ สิ่งที่ต้องทำหน้าที่ของตัวเองคืออะไรอ่ะ ถ้าไม่แคร์กูก็ไม่จำเป็นที่จะแคร์พวกมึงเหมือนกัน ถ้ามึงมีชื่อเสียงแล้วหรือเฮียอะไรก็แล้วแต่อะ
อ่าจุกสามแสนแปดโอเคครับ
อยู่กับพี่นนท์เท่าไหร่พี่
ตอนนี้สามล้านสามประมาณสามล้านหกครับ
ไม่ครบเลยพี่
พอพี่ พอเลยถ้าอยู่กับพี่ขนาดนั้นอะ
มีใครอีกไหมจะส่ง
ได้บ้านใหม่ละ
ผมก็ไปขายได้ได้ ผมมีของในตู้อีก
แล้วที่ตั้งบ้านบ้านนี่คือเราอยู่ที่เดิมใช่ไหมพี่
ก็ต้องขยับมาตรงนี้แหละ ขยับมาตรงนี้แหละ
เอาแบบไปติดถนนได้ไหมพี่
ขายเหล็ก
ไปติดถนนได้ไหมทางเข้าติดถนนได้ไหม
ขอเขาดิ ขอเขาดิครับ ขอเขาดิ ถ้ามึงขอได้ก็ตามนั้นเลย
จะได้ไหม
ถ้า
ขอได้
จะย้ายโอ้โหสิบล้านไม่ได้นี่
ถ้า
ไม่
แบบ
ถ้ามึงขอได้คนอื่นก็ขอได้นะ อย่าลืมข้อนี้ไป ถ้ามึงอยากให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันมันก็ต้องขยับมานิดนึงเพื่อให้มันอยู่ได้อะ
มีใครยังไม่ส่งอีกไหม
คือทุกคนเขาติดถนนหมดอะยกเว้นบ้านเรา
เราเลือกมาที่นี่อยู่แล้วไง
สอง
ทำอะไรไม่ได้
แปดห้าครับ
ถ้าไม่พอใจเนี่ยก็ไปประมูลบ้านขายบ้านนี้ทิ้งแค่นั้นเองโอนมาเลยพี่เลขเลขสิบสี่
แป๊บนึงนะพิงเก้าหมื่น
ของผมสี่แสนห้าพี่โน
โอเค
ใครน้อยสุดพี่
คือมันมีคนที่ส่งกับสมด้วยไงแต่ในแจ้งที่รายชื่อของพี่ตอนนี้ที่มี
ที่ส่ง
มีส่ง
กับผมส่งครบหมดพี่มีไอ
อ่ะใครใครส่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจ้งชื่อไปอยู่ข้างหลังลุงนะ
ใครส่งใครใครส่งแล้วอ่ะเอ้ย
รอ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 ฟังพี่
ผมส่งกับพี่สม ผมส่งกับพี่สม
รอเอาเอาของพี่ก่อนของพี่ก่อนลาวาเดินออกไปหลังลุงนุ่นไปคนเดียวเลย ส่งครบ โชค มาดีเซิร์ฟไทย จากัวเต๋ยแวร์ผักชี อันนี้คือคนที่ส่งครบ
ไอ้แจ็คแสนเก้าไอ้แจ็คโอนมาแสนเก้าแสนเก้าหมื่น
แล้วก็มีจุกจุกโอนมาแสนห้าจุกจุกกู้นะแสนห้าหยอยสองแสนเก้าแล้วก็จุกจิกสามแสนแปดพิงเก้าหมื่น อ่ะที่ชื่อเอ่ยมาเมื่อกี้ไปอยู่ตรงนู้นหนุนชุดนู้นเลย
ครับผมครับพี่สมอีกแสนหนึ่งนะครับพี่
อ่า
โอนไปเมื่อวานอ่ะ
อ่าโอเคโอเคงั้นไปรวมไปรวมกันนู้นเลย
ขอคนที่น้อยน้อยที่สุดไปยืนยืนอีกที่หนึ่งขอสามคนดิพี่โน
ในรายชื่อของพี่เหรอ มีจุกจิกแสนห้าพิงเก้าหมื่นหยอย
ใช่
มีให้มีมาให้ผมแล้ว
อ่าถ้าจุก
จิกส่งเต็ม
อ่าถ้าจุกจิกส่งเต็มก็
ไปยืนด้านหลังลุงนู่น
มีพิงเก้าหมื่นหยอยสองแสนเก้าครับสองคนนี้
ครูส่งครูส่งมาแล้วครับ
อ่ะครูส่งแล้ว
เท่าไหร่
ครูส่งกล่องมาครับ
อ่ะครูส่งกล่องมานะครบอ่ะถ้างานครบงั้นก็
ล้าน
ผมส่งแล้ว
งั้นก็จบ
ขอคนน้อยสุดขอคนน้อยสุดขอคนที่ทำประโยชน์ให้น้อยสุด
ส่งนะ
ทอมลุงทอมส่งแล้วลุงทอมไปอยู่หลังลุง
อ่าตอนนี้
ก็ไอ้ก็ก็ส่งครบแล้วนี่ไปดิ
ก็ เต๋ยไปดิเต๋ยไปด้วยเต๋ยเต๋ยส่งแล้วอ่ะ
เอาไอจีมึงยืนทำบื้ออะไรอ่ะ
จีส่งยังส่งแล้วออกไป
ตอนนี้ส่งแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอจุกจิก
ส่งแล้วพี่
ไอจุกกู้ออกไป จุกกู้ไปนู่นไปรวมกับเขาดิ
ไอ้ลายมึงส่งแล้วไม่ใช่เหรอส่งยัง
ส่งแล้ว
อ่ะส่งแล้วก็ไปฝั่งนู้นสิ
ทำไมอะ
ก็มีหยอยสองแสนเก้าครับ
ก็รอเรียกชื่อ
ส่วนสี่แสนห้าของพี่ก็คือเงินเงินก็มีแล้วรวมในในนี้กันด้วยครับ
หมายถึงใครส่งน้อยสุด
หยอยสองแสนเก้าครับ
ไอ้หย่อยน้อยสุดเหรอ
ใช่
ห่างกับคนอื่นเท่าไหร่
ครบ
ห่างคนอื่นเท่าไหร่พี่
ห่างกับคนอื่นเท่าไหร่เหรอ
คนอื่นที่ผมให้ส่งคือมากสุดระหว่างสี่แสนถึงสี่แสนห้าพี่
ทุกคน
ส่วนมากจะเป็นสี่แสนห้า
ส่วนใหญ่ครบครบหมดเลยครับ
อ่าทุกส่ง
มีหยอยคนเดียวที่สองแสนเก้า
สี่แสนห้าใช่ไหมที่ครบหมดคือด้านหลัง
ครับ
ผมยังไม่ครบเลยนะครับพี่
มันก็สี่แสนเลย
ผมส่งไปสองแสนห้า
เอาสองแสนห้ามึงก็ไปยืนนู้น
ไปยืน
นู่นนู่น
ใครส่งไม่ครบสี่สี่แสนเดินออกมาดิ เดินออกมาไปยืนไก่แจ็คอะไปยืนไก่แจ็คอะอ่ะพูดมาทำไมพวกมึงหาเงินไม่ได้เท่าด้านหลังอะขอคนละเหตุผล ตอบไอ้จุกก่อน
ไม่ขายของในตู้ครับ
อะไร
เหล็กอยู่ในตู้อยู่ครับ ประมาณสี่ชุดครับ
คนอื่นขายเหล็กในตู้ไหม
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายครับ
ไม่ได้ขาย อ่า ไม่ขึ้นอะไรต่อ
ลุงเลขอะไรครับ
เลขเลขสิบสี่ครับ ตอบเดจก ไงต่อ
อะไรครับ ผมฟาร์มผมฟาร์มไปสองวันได้สองแสนห้าครับ
สี่ล้านหนึ่งครับ
เอ่อพวกมึงฟาร์มกี่วัน
เริ่มเท่ากันพี่
เริ่มเท่ากัน
สองวันพี่เพิ่งรู้สองวันอะ
อ่ะเริ่มเท่ากัน
ครับผมผมสองวันครับ
แล้วทำไมไม่เหมือนคนอื่นด้านหลังอ่ะ
ฟาร์มไม่เท่าผมฟาร์มเวลาไม่เท่าครับครับ
อ่ายังไงแล้วเอาเวลาไหนไปทำอะไรอ่ะ
วัด training ครับ
เอ้ยแล้วคนอื่นได้เข้า training ไหม
เข้าครับเข้าเข้าเข้าพร้อมมันเลย
เข้าครับ เข้าพร้อมกันด้วย อ่ะไงต่อครับ ฮัลโหล ไงต่อ
นั่นแหละครับตามนั้นนะครับของผมครับฟาร์มไม่เท่าเขาครับ ผมฟาร์มแต่ตอนดึกครับ ผมไม่ได้มาฟาร์มตอนไอ้นี่ครับ
แล้วฟาร์มตอนไหนมันเกี่ยวเกี่ยวกันยังไงอ่ะ
ก็ผมฟาร์มแบบแบบสามสี่ชั่วโมงมานะครับ แบบน้อยครับฟาร์มน้อยครับ
อ่ะแล้วทำไมถึงฟาร์มน้อยอ่ะตอบ
วันละแสนนะครับฟาร์มวันละแสนครับ
แล้วแล้วเวลาอื่นไปทำอะไรอ่ะ
วัด training ครับ
อืมแล้วเอาเปรียบคนข้างหลังไหมอ่ะ คนข้างหลังเขาก็ตั้งใจอ่ะไม่มันเอาเปรียบคนข้างหลังเปล่า
เอาเปรียบครับ
เออ
แต่ผมจะผมจะไปขายของในตู้ครับเนี่ยครบสี่แสนนาทีเลย
ไม่คนอื่นเขาก็ไม่ได้ขายของในตู้นะ
แต่ผมตั้งไว้ครับว่าผมปาไว้สองแสนห้าแล้วก็เอาของในตู้ไปขายให้ครบสี่แสนครับ
ไอ้แจ็คมึงอะว่ามา
เออข้อแก้ตัว
เหลืออีกสามนาทีนะเซิร์ฟรีไม่มีอะไรรีบพูด
แล้วจะทำไงถึงจะตามคนข้างหลังได้ทันน่ะไอ้แจ็ค มึงเป็นคนด่าพวกมันไม่ใช่เหรอ แต่มึงกลับทำเองไม่ได้เนี่ย คือ ไม่มีข้อแก้ตัว ไอ้หยอย
ครับลุง
ว่ามา
อสองแสนครับ เซิร์ฟหลักครับ มันติดวอลอยู่ครับผมดิวไว้กับคนคนหนึ่งครับ
วออะไร
นะครับ
ดิวเฮียอะไร
สองแสนครับ
ดิวเรื่อง
ไม่ได้เซิร์ฟหลักครับ ผมเอารถไปขายครับ
คนอื่นเขาไม่ได้ขายรถนะมึงเอารถอะไรไปขาย
รถที่เอามาจากคนอื่นครับแปดสิบโลมั้งครับ
อะไรลาวา
ครับผมไม่ครับผมนี่อ่ะ
เจสนะ
ไอเจ็ดอะ
ผมนะครับ
อ่า
รีบพูดสามสิบวิ
ผมไอ
งั้นรอหลังเซิร์ฟดี
อืมโดนไพ่กินหมดแล้วครับ
หนักเป็นนี่
ไอ้เหี้ยโอ้โหเออโชคดีไอ้เหี้ย
ออกออกออก
กูตั้งใจฟัง
ไม่พูดยังดีดีกว่า
เออ
รอจนกว่าเซิร์ฟจะรีนะค่อยเข้านะ
ให้มึงเช็คดู When I come through J to the K โดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมองดู be me get out.